สวัสดี FC ทุกๆคนทุกๆท่านฮะทั้งหญิงและชาย พบกันอีกเช่นเคยกับ ช่อง ซื้อและขายเหรียญ ป.ปลาศึกษาแบงค์เหรียญโบราณ ใครที่ติดตามช่องของป.ปลาไว้ก็คงจะรู้นะว่าช่องป.ปลานั้น เป็นช่องที่รับซื้อเหรียญเข้าแล้วก็ นำไปจำหน่ายขายออกให้กับ บรรดาชาวนักสะสมทั้งหญิงและชายฮะไม่ว่าจะเป็น นักสะสมหรือเป็นพ่อค้าแม่ขาย จำหน่ายขายเหรียญฮะที่รับต่อจากช่องป.ปลาแล้วก็ไปจำหน่ายขายต่อ รู้สึกว่าตั้งแต่ป.ปลาทำ EP ขายเหรียญเนี่ยก็จะมี เพิ่มเติมเข้ามาฮะสำหรับ กลุ่มพ่อค้าแม่ค้า ต่างจังหวัดเช่นเดียวกันกับป.ปลาเนี่ยรับเหรียญต่อจากช่องป.ปลาแล้วก็ไปจำหน่ายขายอีกทอดหนึ่งต่อหนึ่ง นี่คือ 6 เหรียญที่ ป.ปลาจะมาประกาศรับซื้อกันในคลิปนี้วันนี้ฮะ หลายๆคนคงทราบดีอยู่แล้วว่าเหรียญ10 บาทหมุนเวียน ปีพ.ศ. 2541 เป็นเหรียญ ติดอันดับเป็นเหรียญหายากติดอันดับ ที่2ฮะของเหรียญ10 บาท2สีหมุนเวียน คือเป็นเหรียญหมุนเวียนทั้งหมดเลยท่านผู้ชม บางคนนั้นอาจจะยังไม่เข้าใจสำหรับ ผู้ที่เข้ามาอยู่ในวงการเหรียญใหม่ๆนะฮะต้องแยกแยะให้ออกก่อนนะว่า ระหว่างเหรียญหมุนเวียนกับเหรียญยุคเก่าโบราณที่นำออกไปจากระบบไปแล้วนะฮะ ที่ยกเลิกไปแล้วแต่ทั้ง6เหรียญ6ปีพศนี้เป็นเหรียญหมุนเวียนฮะ เหรียญหมุนเวียนปีพศ 2541ฮะเป็นเหรียญที่ ผลิตน้อยหายาก อันดับที่2ของเหรียญ10 บาทฮะ ใครที่มีนะฮะใครที่มี ก็ สามารถส่งขายกับช่องของป.ปลาได้นะฮะป.ปลารับซื้อในราคาเหรียญละ 80 90 ถึง 100 บาท ถ้าสภาพดีป.ปลาจะ เพิ่มราคาให้อีกนิดหน่อย ก็ง่ายว่า80จบที่100 บาทนะฮะโอเคนะใครที่มีที่ดูอยู่ฮะก็สามารถดูแล้วก็ลองรวบรวมส่งมาได้นะฮะ ต่อมาฮะก็เป็นเหรียญ10 บาทหมุนเวียน2สีปีพ.ศ. 2542 ป.ปารับซื้อในราคาเหรียญละ 25 บาทฮะวันนี้เราคงจะไม่พูดถึงยอดจำนวนการผลิตนะเพราะว่า เหรียญ10 บาท ที่ท่านผู้ชมเห็นอยู่นี้จะประกาศรับซื้อกันบ่อยเพราะว่า เหรียญอะไรที่ได้รับความนิยมก็เป็นเรื่องธรรมดานะก็ต้องประกาศรับซื้อเพื่อไปจำหน่ายขายต่ออีกทอดหนึ่งเพราะว่ามี FC สั่งเข้ามานะฮะ เหรียญละ25 บาทฮะซื้อเข้าสำหรับปีพ.ศ. 2542ครับท่านผู้ชม ป.ปลาจะพยายามวางไว้แล้วก็ดึงภาพเข้ามาเอานะท่านผู้ชมเนาะก็คงจะพอมองเห็นนะฮะ ต่อมาฮะ ต่อมาเป็นอันดับที่4ฮะก็คือ เหรียญหายากอันดับที่4ปีพ.ศ. 2534ฮะ รู้สึกว่าจะหายากติดอันดับที่4ใครที่มีนะฮะ ช่องป.ปลาก็ประกาศรับซื้อเริ่มต้นกันเหรียญละ20 บาท20 บาทนะฮะก็ลองดูใครที่มีก็สามารถติดต่อช่องของป.ปลาได้นะฮะ ต่อมาฮะต่อมาเป็น10 บาท2สีหมุนเวียน ปีพ.ศ. 2553ฮะ เหรียญนี้ เป็นเหรียญรูปแบบพระเศียรใหญ่นะฮะ ลองสังเกตดูท่านผู้ชมเป็นรูปแบบพระเศียรใหญ่แต่ มียอดจำนวนการผลิต น้อย ก็เลยได้จัดเข้ามาอยู่ในกลุ่มของ เหรียญรูปแบบพระเศียรเล็กนะฮะ1 2 3 4 5เนี่ยเป็นรูปแบบพระเศียรเล็กแต่ว่าสำหรับปีพ.ศ. 2553เนี่ย หายากติดอันดับที่ น่าจะเป็นอันดับที่5ท่านผู้ชม ก็ ป.ปลาอาจจะวางผิดหรือเปล่าท่านผู้ชมต้องเป็น43ก่อนโอเคฮะเดี๋ยวป.ปลาขอกลับก่อนนะฮะเดี๋ยวจะมีแฟนรายการท้วงนะฮะจะมีแฟนรายการท้วง ต่อจากอันนี้34เหรียญนี้ต่อมาก็เป็นเหรียญ43ฮะปีพ.ศ. 2543เป็นเหรียญ หายากติดอันดับที่5ฮะ ขอโทษนะครับเมื่อกี้ป.ปลาวางผิดอันดับที่5นะฮะเป็นปีพ.ศ. 2543ใครที่มีฮะป.ปลาประกาศรับซื้อในราคาเหรียญละ15 บาท เพราะว่าเป็นเหรียญที่ยังพบเจอกันได้ง่าย อย่างง่ายกว่าปี 53นะฮะสำหรับ43ก็ตามความนิยมนะท่านผู้ชมเนาะก็อาจจะสลับ บางทีอันดับที่ต้นๆก็จะหา ง่ายกว่าอันดับ รองลงมาฉะนั้นปีพ.ศ. 2543เนี่ย ใครที่มีนะฮะก็สามารถรวบรวมนะฮะป.ปลารับซื้อ ราคาเหรียญละ15 บาท ก็ลองดูนะฮะแล้วต่อมาก็เป็นปีพ.ศ. 2553 ฮะ เหรียญนี้ก็ ป.ปารับซื้อในราคาเหรียญละ20 บาทนะฮะ20 บาท อันดับสุดท้ายสำหรับที่เรามีเหรียญจริงมาให้ดูกันวันนี้ก็จะเป็นปีพ.ศ. 2544 ฮะ ปีพ.ศ. 2544 เป็นเหรียญหายากติด อันดับ ที่ 7 ฮะ อันดับที่ 7 ใครที่มีนะฮะทั้ง 6 เหรียญนี้ก็สามารถ ติดต่อเข้ามาทางช่องของป.ปานะฮะ พิมพ์ P.PA333 แล้วอีกไลน์หนึ่งก็ 0927928232 ป.ปาจะพยายามขึ้นไลน์ไว้ทางหน้าจอช่วยนะฮะเพื่อ ง่ายต่อการติดต่อ หลายคนก็บอกว่าติดต่อไม่ได้ เข้าไลน์ไม่ได้ก็ยังไงก็ลองใช้ความสามารถความพยายามอีกครั้งหนึ่งสองครั้งอะไรประมาณนั้นนะเพราะว่า จะได้ไม่เสียโอกาสหากต้องการจะเข้ามาสอบถามซื้อ เหรียญหรือว่าต้องการส่งรูปเข้ามาขายกับช่องของป.ปานะฮะ หลายคนคงสงสัยว่าแล้ว หายากติดอันดับที่1อย่างปีพ.ศ. 2531 หายไปไหนฮะ หลายคนคงสงสัยนะเพราะถ้าป.ปามาทำคลิปประกาศรับซื้อเหรียญ10 บาทเนี่ยก็จะต้องเริ่มต้นกันด้วยเหรียญ ติดอันดับที่1กับปีพ.ศ. 2531 โอเคท่านผู้ชมป.ปาขอขึ้นภาพนะฮะขอดึงภาพขึ้นมา เหรียญ10 บาท2สีหมุนเวียนปีพ.ศ. 2531 เป็นเหรียญหายากติดอันดับที่1ของเหรียญ10 บาทหมุนเวียนนะฮะ ยอดจำนวน น้อยกว่าทั้ง6เหรียญ6ปีพ.ศ.นี้นะฮะ ป.ปาเอาไว้ท้ายคลิปนะฮะ ใครที่มีนะสำหรับเหรียญ10 บาทปีพ.ศ. 2531 เป็นเหรียญหายากติดอันดับที่1ของเหรียญ10 บาทเนี่ย ใครที่มีฮะ ถ้าสภาพเหรียญไม่ชำรุดไม่สนิมแดงไม่สนิมเขียวไม่บิ่นไม่หักไม่งอเนี่ย ป.ปาเริ่มที่ราคาเหรียญละ800ถึง 1,000 บาท800ถึง 1,000 บาทก็จะเป็น800 850 900 950ถึง 1,000 แต่ถ้าเป็นสภาพสวยน้ำเงายังจับอยู่นะฮะ โดยไม่ขัดไม่ล้างเนี่ย ป.ปาจะ ให้ราคาถึง 1,000 ถึง 1,100 บาทเลยทีเดียวนะฮะ แต่อย่าไปล้างเหรียญนะท่านผู้ชมเหรียญล้างกับเหรียญน้ำเงาจับโดยธรรมชาติของเขาเนี่ยยังไงก็แตกต่างกันยังไงก็ดูออกอยู่แล้วนะฮะฉะนั้นเมื่อป.ปลาให้ราคาไปจนถึง 1,100 เนี่ยสำหรับเหรียญที่ ผ่านใช้น้อยเนี่ยก็อย่านำไปล้างไปขัดน้ำยานะฮะเพราะว่าจะทำให้ผิวของเหรียญนั้นเสียแล้วราคาก็จะตกลงไปร่วงลงไป ยังไงก็ไม่เป็นธรรมชาติของเหรียญที่ ผลิตออกมาจากโรงงานกองกระสาบอยู่แล้วนะฉะนั้นก็จงเข้าใจนะฮะดีไม่ดีเดี๋ยวจะขายได้ราคาต่ำกว่า800เข้าไปอีกเลยยุ่งเลยนะฮะฉะนั้นก็มายังไงก็ส่งขายสภาพนั้นนะฮะต้องยอมรับว่าเหรียญของท่านนั้นเป็นเหรียญที่ผ่านใช้มาก แล้วก็ผ่านใช้น้อย โอเคนะฮะ เดี๋ยวเรามาทวนกันอีกรอบหนึ่งฮะสำหรับเหรียญ10 บาทปีพ.ศ. 2531 ป.ปลารับซื้อเข้าในราคาเหรียญละ800 ถึง 1,100 บาท ต่อมาฮะก็เป็นเหรียญหายากอันดับที่2ก็ปีพ.ศ. 2542 ราคา 80 ถึง 100 บาท ประมาณนั้นนะฮะแล้วต่อมาก็เป็นปี41ท่านผู้ชมป.ปลาเบอร์อีกละลืมอีกละ ปีพ.ศ. 2541 นะฮะ ป.ปลารับซื้อในราคาเหรียญละ 80 ถึง 100 บาท แล้วก็เป็นปีพ.ศ. 2542 ราคารับซื้อก็คือ 25 บาทนะฮะ ต่อมาฮะต่อมาก็เป็นปีพ.ศ. 2534 ฮะ ราคาก็จะอยู่ที่ประมาณ 20 บาทนะฮะ โอเคนะฮะแล้วก็เป็นปีพ.ศ. 2534 เหรียญนี้ 15 บาทฮะ แล้วก็เป็นปีพ.ศ. 2553 ฮะ ราคารับซื้อเข้าก็ประมาณ 20 บาท จนมาถึงอันดับสุดท้าย ที่ป.ปลาประกาศรับซื้อก็จะเป็นปีพ.ศ. 2544 เรารับซื้อกันในราคาเหรียญละ 15 บาทฮะครบทั้ง 7 ปีพ.ศ. นะฮะใครที่มี คิดว่าจะแบ่งปันให้กับช่องของป.ปลาเนี่ยก็สามารถติดต่อเข้ามาทางไลน์นะฮะ เรารออยู่นะทางช่องป.ปลานั้นรออยู่ใครที่มีก็ สามารถส่งขายได้นะฮะ ครบแล้วนะสำหรับการมาประกาศรับซื้อ สังเกตดูก่อนใช้นะฮะอย่านำไปใช้จ่ายอย่านำไปใช้จ่ายนะฮะสังเกตดูก่อนใช้ ขายได้จริงฮะแล้วก็ขายได้ราคาเกินหน้าเหรียญตาม ลำดับของความหายากของจำนวนที่ผลิตน้อยนะฮะเราพยายามนำมาทำคลิป เผยแพร่ประกาศรับซื้อกันอยู่บ่อยๆเพราะว่ายังมีอีกหลายท่านหลายคนในประเทศไทยเนี่ยต้องการเก็บไว้สะสมฉะนั้นก็ใครที่มีไว้เยอะๆหรือว่าพบเจอโดยบังเอิญที่ ไม่เป็นนักสะสม <laughs> ก็สามารถส่งขายกับช่องของป.ปลาได้นะฮะ คลิปนี้ ป.ปลาศึกษาแบงค์เหรียญโบราณ คงจะต้องลาแฟนๆรายการไปก่อนเดี๋ยวโอกาสหน้าฟ้าใหม่เรากลับมาพบมาเจอกันอีก อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ช่องของป.ปลาด้วยนะฮะเพื่อช่องของป.ปลานั้น จะได้เข้าไปสู่สายตากับ FC หน้าใหม่ๆที่ กำลังเกาะติดกระแสความนิยมเรื่องเหรียญนะฮะก็สามารถติดต่อ ส่งให้กับเพื่อนๆนะฮะแชร์ออกไปเพื่อให้ช่องของป.ปลานั้นได้เป็นที่รู้จักของชาวไทยเราโอเคนะคลิปนี้ป.ปลาศึกษาแบงค์เหรียญโบราณขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ